บทที่หมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอจังสมัยอย่างพระขวาสังเกตสุวิหารติกาปิแล้วประตูสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนสันทิงปัญจัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาโหนติพระขวันตังทศนายะภิกุสังกัญจะอัตโขจะตุน,นังสุธาวัสสกายิกานางเทวนางเอตทะโห อยังโผพระวาสังเกสุวิหารติกาปีและวัตถุสมิงมหาวาเนมหาตาภิกุสังเคนัสติงปัญจเมตตาหิพิกุสเตหิสเพเหวะอระหันเจหิทัสสหิจโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปตาตาหวนติพระขวันตังทัศนายะภิกุสังกัญจะยัน,นูนะมายยมปีเยนะพระขวาเตนุประสังกาเมยยะมาอุปสัมมิตวาพระขวั โตสันติเกปัญเจกะคาถามพาเสยยามาติอธาโคตาเทศวาตาเสยยะถาปินมาพระวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังประเสริเลยยะประสังนิตังวาพาหังสมิเฉยยะอเวอวเมวะสุทธาววเสสุเทเวสุอันตลา,าหิตาปะจขวัตโตปุร,ประโตปตุระหะสุมอธาโคตา เทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอาาัฏฐสุเอกามันตังทิตาโูเอกาทะวตาพระขวัตโตสันตินเกอี๊มังคตังอาภาสิมหาสมยโยบอกว่วานักสมิงเทวกายาสมคตาอคันตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักษีเตยเยวะอปะราทิ สังคติอัตโคอปะราเทวตาปะคะวัโตสันติเกอีมังกาตังอภาสีตัณจลาพิขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทะปริยานิรขันติปฏิทตาติอัตโคอัปปาราเทวตาประขวันโตสันติเกอีมังกาตังอภาสิีเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทะขีลังโอหัจะมะเนชา เตจารันติสุตาวิมาลาจาักขุมาตาสุนันตาสุสูนาคติอัทโขอ,อัปปาลาเทวตาพระขวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิิเยเกจิพุทธังสระนังคตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวากายังปาลีปูเรสันติติอัตโขพระวาภิกขุอมันเตหิเยปูยเยะภิกขเวทัสสุ <c oughs> โลกัตตูสุเทวตาสันิปติตาโหติปถาคตังทัศนายะพิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวอาเหสุงอติตะมัทฐานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตประรับเยวะเทวตาสันิปติตาอาเตสุงเสยถาปิไมหังเอตาลหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคะตะมัทฐานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพระวันตานางเอตาประมมเยว,วเทวตาสานิปฏิตาภาวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตารหิอาจิก,สก,กิสามิพิกเวเทวกายานางนาวมานิกิตตะยิสามิพิกเวเทวกายานางนามามิเทศิสามิพิกเวเทวกายานางนามามิตังสุนะถ,ถาสาทุกังมานสิกระรัตถาพาริสสามิตีเอวัมพัน เตติโขเตพิขุพะควัโตปัจจโสสูงพะควาเอตัถะโจะศีโลกามนุสกัสสามิยัตถภุมมาตัสสิตาเยสิตา,ตาคิลิขำพลังตหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอ,โอทาตามนัสสาสุทธาวิปัสสนนันมานาวิลาพินโยปัญจสเตยัตวาวาเนะ กาปิระวัฒเวตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกสรเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานถะพิขโวเตจะอตตะปมะกะลุงสุตวาพุทธสะสะานาังเตสัมปตุระหงุาางญาณังอมนุสสานะทัศนงังอเปเกสตามขันทักขุงสหัสังอาถาสตลิงสตังเอเกสหาสานางังอมนุสสนะณะมัทธสูง อาเปเกนันตมัตทักขุงทิสาสภาพุตตาอาหุงตันจสัสพังอภิญายะวะวิกิตวานนจักุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเการเนรตาระเตเทว,ว,วกายาพิกันตาเตวิชานถาภิกขวโวเยโวหังกิติยิสมิคิราหิอนุปุพภโสสตาสหสาวายักขาภุมมาการิ เราวัทธวาอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสติโนโมทัมาณาอภิกรมุงพิกุนางสมิติงวันนางชาสหัสสาเหวาวัตายขานันตะวันิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัติินโมทัมานาอภิการมุงพิกุนางสมิติงวันนางสาตาคิตาจีสหัสสายักขานันตะวันิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัติินโมทัมาาอภิกรมุงพิกุนางสมิธิงวันนางอิเจเต โสหัสสะสหัสสายขหานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมทัปมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายขนาณัตตวันิโนอิทิมัโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมทัปมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวะนังคุณพิโลราชกฮิโกเวปุรันสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยขานางปยิรุปัสติกุม พิโลราชาคหิโกโสปาคาสามิติงวนังปุริมัจจาทิสังราชาทัตตลัทธโผลสาสติคันทัพพาหนาังอธิปติมหาราชายัสสีโสปุลตาปีตสภะหะวอินทานาม,มาภาภาลาอินทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,ว,านาวันนวันโตยัสสิโนโมทัพมานาอภิกรรม,มุงพิขุหนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิวบุณหตปปะสาสติกุ่ม พันธานังอธิปต ah ิมหาราชายสสติโสปุลตาปิตัสสะพะหะโวอินทะนามามหาภะาอินทิมันโตชุติมันโตวันะัมมันโตยาสสติโนโมทัมนาอภิกกมุงพิกุนังสมิติงมนังปัจฉิมันจะทิสังราชาบุวิรูปะโผลปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสติโสปุลตาปิตัสสะพะหะโวอินทะนามามหาภะราอินทิมันโตชุติมันโตวันะัมมันโตยาสสติโนโมทัมนาอภิกกมุงพิกุนังสมิติงมนัง อุตาลจัตที่สังราชากุเวโรตับปัสสาสติยาขาาณาอธิปติมหาราชายาส,สสิโสปุนาปิตัสภะหาวโวอินทะนามามหภาภะละอินทีิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยตาส,สสิโนโม,มทามนาอภิกรรมุงพิกุนังสุมิติงมะนางปุริมาทิสังทัาตาลโถทักขิเนนวิรุณหกโก ปัญชิเมณวิรูปโขเวโลอุตลังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตถันลัมนาตังสุวาเนกปิลวัตทเวเตสังมายานิวิโนทาสาอากูวันจะนิกาสถามายากุเรนทุเวเรณทุวิรูจะวิรุโตสหะจันทนโนกามเสเศรโจะกินทุมันทุนิพันทุจะปานาโท โอปะมัญโยจะเทวสูตโจตจะมาตาลิจิตจะเสนโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพะรูสุริยะวันชัสาเอเตตันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมันน์อภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนาอาทาหูนภาัษสานาคาเวสราสหาตันชากากรมพรศะตะลาอาคูปยาคาสหาย,ยาติภิ ยามุนาทัตตะรัทาจะอาคูนาคายัสสินโนเอรรวันโนมหาหนาโคโสปะคัสมิจิงมะนันเยนาค้าลาเชสหัสสาหารันติทิปาติชาปะขิวิสุทธะจักหูเวหะยะสาเตวานาันะมัชปตตาจิตลาสุปน,นาอิติเตสะมานังอภะยันตธานาค้าราชานามะสีสุปน,นาโตโเขมะมากาสีพุโทโธสหสัสิวาจาหิอุปตะ ยันตานาคาสุปนาสาระมะัตมะกังสุงพุทธังชิตาวชิหัตเถนะมะหุตังอสุราสิตาภะตะโลวาสาเวเสเต,เตอินทิมันโตยาสัตสิโนการกัญชามหาพิสมาอทุสษาฐานะเวคาสาเวปาจิตตสุจิตติจปหาราโตนมุติสหสตันจะนิปุตานังสัเพเวโลจจนามกะสันในหิตวาพระลิสนัง ลาหูพัดทมมุงปะคะมุงสัมมาโยธานิปันนัเตพิขูนางสือวิจิงวะหนัง,นง,ง,นงอปโปจเทววปัทวีจ,จะเตโชวาโยตถาคมุงวัลุนาวัลุนาเทวาโส,ส,มสมโมจะยัสสาสหะเมตตาการุณิ กานุกากายกาอากาูเทวายาสสิโนท่าเสตทัาศตากาย,ยาสาเพนนัตตวานินโนอทนิทิมันโตชุติววต as as ม,มันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทัมานาอภิกรมุงพิกุนังเสมิติงวะนังเวทูจะเทวาสหะลีจะอสมาจะทุเวยามาจะทัตสูปานิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตา นักขันตานิปุระกิตวาอาคูมัทฑภะรหากาวาสูนางวัสโบเศโถสโกปาคาปุรินทันโตทัเสเตทัศธา,ากายาสเพนะนตวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันนวันโตยาสศิโนโมทัปมนอาอภิกรมุงพิกุนางสมิติงวนาอาตาคูสหภูเทวาชลักมัคคีสิขาสิวาอานิสก,กาจะโลชาจะอุม,มาปุพานิสภาสิโนวาลุนาสหธรรมาจะ อาจุตตาจะอนเนชากาสูเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทักเสเตสัศตากายาสเปนน,นนัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนมันโตยาสักสิโนโมทามานะอาอภิกกามุงภิกขุนางสุไมติงมะนางสมาธามหาสมานามนุสษษามนุนานุสุตตมาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคู มโนปทุสิกาอาถาคูสหยโยเทวาเยเจ,ยเจยโลหิตาวาสินบาราคามหาปาราคาอาคูเทวาย,ยสัสสินเททัเสเศรษัศถ,ถากายาสพเพนนนต,ตวนันิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วนนวันโตยาสสินโนโมทัมนาะอภิกกรรมุภิกนังสมิติงนังสุก,กากาลุมหาอรุณาอาคูเวทถานาสาสหาโอทาตะขยหาปโมกขาอาคูาทเทว,วาวิจักนา สทามันตาหาระคชามิสากาจะยาสัชโนทาันาียังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทเสเตทัศธากายาสเพนน,นนัตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสัชโนโมทัศนา,าอภิกรรมุภิขุนางสมิติงวะนังเจมิยาตุสิตายามาคตะกายจะยาสัชโนลมพิตก,กา ลามาเสตถาโชตินามาจะอสวานิมาราติโนอาคูอถาคูปารานิมิตาทัศเสเตทัศสถากาย,ยาสเพนันตวนันิโนอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนวันโตยาสสินโอมธทมาาัมนาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวันานางสัะเถเตเทวานิกาย,ยาสเพนัตวันิโนนามตะวนนตะวเยนะอาคัตชุงเยจันเยทัศสิสะ <c oughs> เจตเย,ยธิตาสหาประวุฒธะธชาติมักขีลังโอตะตินนัมนนทสาวังทักเขโมคะตาลังนาข่งจะถวังอสิตาติหังสุพ,มมพามะบาลมัตโตจะพุตตะอิทิมัโตสหสนังกุมารโรติโสจโะโสปคาสมิจิงวะนังสหัสพัมมาโรกานางมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเตทะ อิสราอาคูปัญจศักวติโนเต,ตสัญจะมัทตโตอาคาหาริตโตปริวาริตโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมเกม,ม,า,มาลเสนาพิกามิปัญสากันหัส,สะมันธิยาเอทะคันพัทธพันธะลาเคนพันธะมันทุโวสมันตาปริวาเลหะมาโวมุนจิตะ โกจินังอิติอัถางมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตะละมัทจากสนังกัตตวานาเพวะวังยัตถาบวุสโกเมโคทธนัตยันโตสวิชุโกตถาโสปันจุทาวัตติสังกุโธอสะยังวะเสกตันจาสสพังอภิญญายะวะคีติตวาจะคุมาตโตอมันตยิสัทธาสวัเกสรเนเรเตมะ ลักเสนาอภิกันตาเตวิชานัถธพิขโวเตจะอัตปรมากลุงสุตวาทุกทัศาสารานังวีตักราเคหิปก,กมุงเนสังโลมัมปีอินชัยยุงสพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสัสสินโนโมทันติสหปูเตหิสวากะเตชนาสุตาติ